เมนูง่ายๆวันนี้นะครับ หมูผัดกะหล่ำปีครับ ใส่น้ำมันไปเลยครับ ใส่กระเทียมทุบครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ กระเทียมเริ่มหอมแล้วนะครับ ใส่หมูลงไปเลยครับ วันนี้ใช้เป็นหมูสามชั้นนะครับ ผัดหมูให้สุกเลยครับ ใส่กะหล่ำปีนะครับ ที่เราหั่น ล้างทำความสะอาดครับ ใส่เลยครับ น้ำซุปเล็กน้อยครับ ปรุงรสชาติเลยครับ ซอสปรุงรสครับ น้ำปลาครับ ซอสหอยครับ น้ำตาลทรายครับ ผงชูรสตามชอบครับ ผัดต่อเลยครับ กลิ่นหอมมากครับตอนนี้ กลิ่นหอมกระเทียม สีสันน่าแซ่บครับ หมูผัดกะหล่ำปีครับ ชิมรสชาติดูครับ รสชาติได้ที่แล้วนะครับ ปิดแก๊สจัดจานพร้อมเสิร์ฟเลยครับ หมูผัดกะหล่ำปี แซ่บๆครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ